อันนี้ก็เส้นทางการบินเนาะค่ะเนาะ การสัญจรไปมาทางอากาศเด้อค่ะนี่ ตอนเช้าๆเนาะค่ะ ก็แปลกดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าหากบ่เหลียวขึ้นข้างบนก็บ่เหลียวขึ้นบนฟ้าก็บ่ได้เห็นเนาะค่ะ อันนี้ก็ถ่ายมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ตอนเช้ามื้อนี้เป็นอากาศดีค่ะ พี่แดดก็กำลังนะเริ่มออก ท้องฟ้าก็อันนี้ก็เส้นทางการบินเนาะค่ะเนาะ เส้นทางการบินของเครื่องบิน เดินทางบนอากาศก็เพื่อปลอดภัยเด้อค่ะ ทุกคนเลยค่ะมื้อนี้ท่านออกเดินทางก็คือปลอดภัยเด้อจ้า